คนทางบ้าน มื้อนี้เสนอตอน แบกเสียมหาสับหน่อไม้กินสวยครับผม คันเว้าพื้นแนวกิน มันก็บ่อึดบ่อยากดอกครับผม อยู่บ้านเฮาเนาะ อยากกินเห็ด อยากกินหน่อไม้ก็ขึ้นโคก ขึ้นภูขึ้นผา อยากกินปูกินปลาก็ลงห้วยลงหนอง คันเว้าเรื่องเงินเรื่องทอง อยู่บ้านเฮามันก็สิขัดสนแหน่ อันนี้ก็เป็นคลิปของคนทางบ้าน ช่วงนี้เพิ่นก็ไปใส่ปุ๋ยมันนะครับผม บ่รู้ดอกว่าปีนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มันปีนี้ตายหลายซะเหลือเกิน ของผู้ใดปลูกมันตายหลายบ่ คอมเมนต์บอกกันแหน่ครับผม เฮ็ดเวียกไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ ความฝันอยากเป็นครีเอเตอร์ว่าซั่น อยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากเป็นติ๊กต็อกเกอร์ ฝากพี่น้องให้การสนับสนุนกันแหน่เด้อครับ หลังจากเฮ็ดเวียกแล้ว พักคืนกินข้าวสวย แนวอยู่แนวกินก็สิบ่มีดอกผมคิดว่าเนาะ เพิ่นก็สิไปหาสับหน่อไม้จั่งซี้ล่ะครับ เพราะว่านาติดภูนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าภูพานนะครับผม ฝั่งทางบ้านหมู่ผม อำเภอสุวรรณคูหา ภูฝั่งนั้นจะเป็นตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม คันเว้าพื้นแนวกินของภูหน่วยนี้นะครับ บ่อึดบ่อยาก บ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้ เป็นอึ่งเป็นเขียด เป็นของป่าก็พอได้มีอยู่ดอกนะครับผม คันไปหา แต่ว่าส่วนมากมันก็บ่ค่อยได้ไปดอกคันอยู่บ้านเนาะ ส่วนมากก็คาเฮ็ดแต่เวียก ก็คาหาแต่เงินล่ะครับผม มันเลยบ่ค่อยได้ไปหา อันนี้ก็ให้คนทางบ้านเพิ่นเก็บภาพบรรยากาศมาสู่ FC ได้เบิ่งนำกันนะครับผม ระหว่างของผู้ที่อยู่บ้านกับผู้ที่มาเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างแดน มาหาเงินหาทองอยู่ต่างประเทศนะครับ ได้เห็นภาพบรรยากาศจั่งซี้แล้วก็โอ้ย คิดฮอดบ้านหอมๆนะครับผมพี่น้อง ส่วนหน่อไม้ที่เพิ่นหามามื้อนี้ เพิ่นก็สิต้มแล้วก็สิเอาเข้าบ้านหั่นล่ะนะครับผม แต่ว่าต้มหน่อไม้ถิ่มไว้แล้วก็สิไปใส่ปุ๋ยมันจักเล็กจักน้อย ขึ้นมาหน่อไม้ก็สิสุกพอดี เพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวไปขายของนะครับผม โอ้ย เห็นจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ตำบักหุ่งแจ่วกะปิไปซั่นเนาะ โอ้ย คือสิคักว่ะ ปื๊ด บรรยากาศแหม เอาครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม ฝากติดตามกันเด้อ